สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะทำการดันปรับ พื้นที่ ที่เราได้ทำการถมดินเอาไว้เนาะ เราจะ ปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้รถไถก็กำลังดันดินให้เราอยู่นะคะ นี้เป็นบริเวณร้าน ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการดันปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็จะทำการย้ายร้าน ข้างหน้านี้คงจะเป็นแปลงนา แปลงนา แปลงนาอะไรดี แปลงนาสาธิต <laughs> แปลงนาสาธิตเป็นแปลงเล็กๆค่ะ ซึ่งเราจะเลี้ยง ยังไม่รู้เนาะ <laughs> ว่าจะเลี้ยงปลาหรือจะเลี้ยงหอยดี เพราะว่า เราจะต้องมีการหมักดินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลัวปลากลัวหอยมันจะตายด้วย เดี๋ยวรอดูอีกทีนะคะว่าจะสามารถเลี้ยงได้หรือเปล่าเนาะ ตรงนี้เราก็ทำการปรับดินใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ให้เพื่อน สมัยเรียนที่เรียนด้วยกันมาช่วยปรับดินให้นะคะ แล้วเราจะทำการปรับแต่งตรงนี้ ให้เป็นกระท่อม ขอบบ่อ ไปนะคะ ค่ะ และสำหรับวันที่2นะคะ เราก็ได้ทำการเมื่อวานเราทำการดันปรับหน้าดินปรับพื้นที่แล้วเนาะ วันนี้เราทำการเริ่มขุดคลอง ไส้หนูแล้วกัน <laughs> เพราะว่า มันเล็กไม่ได้ขุดใหญ่มากนะคะ ขุดเล็กๆ ให้พอเป็นโคกหนองนาได้เนาะ ก็ขอเรียกว่าคลองไส้หนูแล้วกันค่ะ มันเป็นพื้นที่เล็กๆ แล้วก็เราก็ไม่ได้ขุดใหญ่มาก สองหน้า เขาเรียกอะไร สองปาก ความกว้างขนาด2ปากตัก แมคโครเล็กอะนะคะ เราก็จะทำการดันปรับ พื้นที่ใหม่ ถามว่าทำการเกษตรต้องใช้ทุนไหม มันก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยคือมันเป็นดินเหนียว เราไม่สามารถที่จะเอาจอบไปขุดเองได้เนาะ ก็เดี๋ยวให้แมคโครนำร่องให้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะใช้จอบในการตกแต่งคลองใหม่ ค่ะหลังจากที่ เราได้เอาเครื่องจักรลงไปแล้ว <laughs> เอาแมคโครทำการขุดทีนี้ก็ต้องแต่งด้วยมือ แต่งขอบ คลองไส้ไก่ด้วยมือนะคะ คลองนี้เราจะไม่เป็นคลองดินนะคะ คือเดี๋ยวจะทำการเอาพลาสติกมาปู เพื่อเก็บน้ำ เพราะว่าตรงนี้มันไม่สามารถเก็บน้ำได้ มันเป็นดินถมใหม่ ซึ่งปล่อยน้ำไปมันก็จะ ไหลรั่วไหลซึมไปตาม ร่องดิน หมดนะคะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น แดดร่มลมตกเราก็ ช่วยกันในครอบครัว ในคลองไส้ไก่เราก็คิดไว้ว่าจะปลูกบัว กับเลี้ยงปลาทับทิม ประมาณนี้นะคะ เราจะทำระบบน้ำวนนะคะ คือจะดูดน้ำจากสระ ด้านหลังบ้านขึ้นมาแปลงนาแล้วปล่อยจากแปลงนาลงคลองไส้ไก่อีกทีนึงเนาะ เพื่อให้น้ำไม่เสียนะคะ หมุนเวียน กระตุ้นออกซิเจนให้ปลาเจริญเติบโตตามปกติเหมือนอยู่ในคลองธรรมชาติจริงๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการ ขุดโคกหนองนาแล้วนะคะ เราก็ ดินตรงนี้เก็บน้ำไม่อยู่เพราะมันเป็นดินถมใหม่ใช่ไหมคะ เราก็เอาผ้ายางปูเพื่อที่จะให้น้ำมันอยู่ แต่ปรากฏว่าปัญหาของเราก็คือผ้ายางมันรั่วค่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนเนาะแล้วทีนี้ฝนตกลงมาด้วยอะไรด้วยถามว่าอยู่ไหมน้ำมันก็อยู่แต่อยู่ประมาณเนี้ยค่ะก็เดี๋ยวเราจะทำการวิทย์น้ำขึ้น จากผ้ายางให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปะผ้ายางใหม่อีกรอบนึงนะคะแล้วถึงจะเริ่มลองทดสอบเอาน้ำใส่ดูนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือแปลงนาจำลองของเรานะคะเป็นแปลงนาสาธิตแปลงเล็กๆ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณที่5 คูณ 10 เมตรนะคะ อันนี้เป็นโคกหนองนาที่เราได้ทำเอาไว้แล้วก็ ตอนนี้ คือมันมีปัญหาคือผ้ายางมันรั่วเพราะว่าเราใช้ผ้ายางเก่าของโรงเรือนเมลอนมาทำนะคะ อันนี้เป็นผ้ายางของโรงเรือนองุ่น ที่เราได้ทำการรื้อออกจากบริเวณตรงนี้เนาะ ก็ เราทำการปะผ้ายางเสร็จแล้วนะคะปะด้วยกาวเนาะเดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึงว่าจะ สามารถ <coughs> ใส่น้ำเก็บกักน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ ค่ะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ติดตามกัน EP หน้าเลยค่ะว่าเราจะสามารถเก็บน้ำอยู่ไหมและแปลงนาของเราเนี่ยจะเก็บน้ำอยู่ไหม ไปละค่ะบ๊ายบาย